เดี๋ยววันนี้นะคะอุ้มขอพาไปดูอย่างหนึ่งที่คนถามกันเข้ามาเยอะแล้วกันเนาะว่าถ้า Note 10 Plus อยู่ในมือเรากับ Note 20 Ultra อยู่ในมือเรา มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะขอเทียบแบบ physical เท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะดูเรื่องของรูปภาพอะไรแบบนี้รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ มาเริ่มจากการดูที่ด้านหลังกันก่อนเลย ด้านซ้ายมือของอุ้มคือ Note 10 Plus สี Aura Gold นะคะ แล้วก็ขวามือของอุ้มก็คือ Note 20 Ultra สี Mystic Bronze นั่นเองค่ะ ทั้งสองอันมีความแตกต่างกันนะคะ เริ่มจากด้านหลังเลย ตัวนี้นะคะ ตัวฝั่งที่เป็น Note 20 Ultra เนี่ย เขาจะใช้วัสดุแบบใหม่นะคะ ก็คือมันจะมีความด้านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่แบบไม่ชอบให้พวกรอยนิ้วมือไปติดเยอะๆ หรือว่าแบบรำคาญแบบจะให้มันเกิดรอยเยอะอะไรแบบนี้ เจ้าตัวนี้นะคะทำออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลย แล้วก็กระจกของเขาใช้เป็น Gorilla Glass 7 ทั้งหน้าและหลังด้วยนะคะ ส่วนตัวที่เป็น Note 10 Plus Aura Gold ตัวนี้อย่างที่คนเห็นกันแหละ มันจะเล่นกับแสงแล้วทำให้เป็นสีรุ้งเนาะ แต่ว่ามันก็จะเกิดพวกรอยนิ้วรอยริ้วรอยแล้วก็พวกรอยนิ้วมือเยอะค่ะ นี่คือสำหรับเรื่องด้านหลังนะคะ ความแตกต่างกันอย่างที่2เลยก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะถ้าสังเกตดูค่ะ ทั้งเรื่องการวางกล้องเนาะ แล้วก็เรื่องของคุณภาพของกล้องนะ ก็แตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดเท่านั้นนะ แต่ว่าความละเอียดของมันก็ต่างกันเยอะเช่นเดียวกันค่ะ อย่างตัว Note 20 Ultra นะคะ กล้องหลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว แต่ว่าฝั่งที่เป็น Note 10 Plus นะคะ กล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลแล้วก็จะมี telephoto นะคะ ที่แตกต่างกันอีก คือตัวฝั่งที่เป็น Note 20 Ultra นะคะ เลนส์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นเลนส์ Periscope นะคะ 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้จะทำ Optical Zoom นะคะ ได้ถึง 5 เท่า ส่วนฝั่ง Note 10 Plus นะคะ จะทำ Optical Zoom ได้แค่ที่ 2 เท่าเท่านั้น แต่ว่าตัวที่เป็น Ultra Wide นะคะ ฝั่งที่เป็น Note 10 Plus เนี่ยจะมีความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็ฝั่งที่เป็นNote 20 Ultra จะความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดรูปเทียบให้ดูกันนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะ เวลาถ่ายเนี่ย ความละเอียดต่ำกว่า แต่ทำไมมันดูให้ชัดกว่า <laughs> เดี๋ยวอุ้มลองถือในมือให้ดูกันนิดนึงละกันสำหรับด้านหลังนะคะ ถ้าเนี่ยอุ้มถือ Note 10 Plus ก็เป็นแบบนี้ ถ้าถือ Note 20 Ultra ส่วนตัวด้านหลังอุ้มให้ Note 20 Ultra win win ไปเลยทั้งเรื่องของกล้องนะคะ แล้วก็เรื่องของความสวยงามของตัวเครื่องด้วย ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านล่างนิดนึงว่าเป็นยังไงนะคะถ้าสังเกตดูแบบนี้ค่ะ จะเห็นเลยว่าฝั่งNote 10 Plus นะคะ จะมีความบางกว่านิดหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่แค่บางกว่าอย่างเดียวค่ะ ถ้าสังเกตดูทุกอย่างสลับด้านกันหมดเลย ทั้งตัวปากกาเองนะคะ ทั้งตัวลำโพงค่ะ อันนี้อาจจะดูไม่ชัดนักใช่ไหม เดี๋ยวอุ้มขอพลิกให้ดูนิดนึงละกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวปากกาเนี่ย ฝั่งที่เป็น Note 10 Plus เนี่ย จะอยู่ทางขวาเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้ Note 20 Ultra ค่ะ ปากกาอยู่ด้านซ้าย มีคนถามว่ามันถนัดไหมพี่อุ้ม ฝั่งขวาถนัดกว่านะคะสำหรับอุ้มนะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าดีแล้วจะได้ไม่ดึงออกมาเล่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่สลับแค่เรื่องของปากกานะคะ แต่ว่าปุ่มต่างๆสลับเช่นเดียวกัน จากเดิมเนี่ยที่ Note 10 Plus นะคะ ปุ่มเร่งเสียงลดเสียง power มาอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม แต่ว่า Note 20 Ultra ค่ะ กลับมาอยู่ด้านขวาหมดแล้ว ซึ่ง จับได้ถนัดมือมากขึ้น กดได้ถนัดมือมากขึ้นจริงๆนะคะ ไปกันต่อที่ด้านหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับตัว Note 20 Ultra เนี่ยจะมากับหน้าจอ 6.9 นิ้ว ส่วนฝั่ง Note 10 Plus นะคะ จะมากับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว ถามว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เอาอย่างแรกเลยก็คือว่าตัว Note 20 Ultra นะคะ มันจะยาวกว่า ดูสูงกว่าอยู่นิดนึงค่ะ อย่างที่2ที่มีความแตกต่างกันนะคะ คือเรื่องของตัวเลนส์กล้องหน้านั่นเองค่ะ ฝั่ง Note 20 Ultra เนี่ยถือว่าทำเส้นเรื่องเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ได้มีขนาดเล็กกว่าตัวที่เป็น Note 10 Plus เนี่ยพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มาบังหน้าบังตาเราแล้วนะคะ เนี่ยถ้าสังเกตดูเห็นไหมมันจะมีความต่างกันนะคะใน2เรื่องนี้มากๆ ทีนี้เนี่ยขอบเป็นยังไงบ้าง เท่าที่คุณสังเกตดูนะคะ ก็อาจจะแคบลงไอ้ตัวขอบดำอะนะ แคบลงด้านละนิดด้านละหน่อยอะไรแบบนี้ แต่ว่าถามว่ารู้สึกมากไหมก็แทบจะ ไม่รู้สึกนะคะ ความโค้งแตกต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นของอุ้มนะ หลังจากที่เอามาเทียบกันให้ดูแบบนี้ค่ะ หน้าจอนะคะ ความละเอียดใกล้เคียงกันเลย 496 กับ 498 เพราะฉะนั้นเนี่ยจอ ตัว Dynamic AMOLED นะคะ ของทั้ง2ตัวเนี่ยทำออกมาได้สวยงามอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเยอะในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปกระจกนะคะ จากเดิมที่เป็น Gorilla Glass 6 ในตัว Note 10 Plus ก็กลายมาเป็น Gorilla Glass 7 นะคะ ในตัวที่เป็น Note 20 Ultra แล้วก็มากับ 120 Hz นะคะสำหรับตัว Note 20 Ultra ด้วย เสียดายที่มันยังเป็น Adapt Content เนอะไม่สามารถเปิดค้างที่ 2K ได้ ก่อนจะจบกันไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอถือในมือให้ดูละกัน เครื่องนี้คือ Note 20 Ultra นะคะ ก็ความรู้สึกหนักกว่าพอสมควรนะ มันหนักอยู่ที่ 213 กรัมเนอะเหมือนที่บอกไป ส่วนฝั่ง Note 10 Plus นะคะ มันจะหนักอยู่ที่ 208 กรัมค่ะ ก็เวลาดึงปากกามาก็งงๆนิดนึง ดึงจากซ้ายมาเขียนเนาะสำหรับเราที่ถนัดขวาค่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเนี่ยเราถืออยู่ในมือนะคะ ฝั่งที่เป็น Note 10 Plus เนี่ย เวลาเราดึงปากกาก็จะดึงได้ถนัดมือกว่าเนาะ เพราะเราถนัดขวา แต่คนที่ถนัดซ้ายอาจจะชอบ ตัวที่เป็น Note 20 Ultra เนาะ เพราะว่าสามารถจะใช้มือซ้ายดึงออกมาได้เลยค่ะอย่างนี้นิดนึง เมื่อกี้พูดแตะเรื่องของกล้องไปแล้วนะคะ ขอเปิดกล้องให้ดูนิดนึงว่ามันมีอะไรต่างกันไหมนะคะ ในภาพอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนัก แต่ว่าตอนที่อุ้มเล่นเนี่ย อุ้มรู้สึกเลยว่ากล้องนะคะของตัว Note 10 Plus Note 20 Ultra เนี่ย มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักเองก็ตาม เลนส์ Ultra Wide นะคะ ถึงความละเอียดจะน้อยกว่า แต่ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่านะคะ อยู่ที่ 1.4 ไมครอน ทำให้มันสามารถจะเก็บแสงนะคะ แล้วก็ ทำให้บรรยากคือทำให้ภาพโดยรวมอะค่ะออกมาได้สวยงามกว่าตัวที่เป็น Note 10 Plus นะคะ ถึงมันจะมีความใกล้เคียงกับตัว S20 Ultra มากเลย แต่ว่าตัว Laser Auto Focus นะคะ ก็ใส่มาเพื่อช่วยเรื่องของการเซ็นเซอร์ด้วย ส่วนเรื่องของการซูมไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่า Optical Zoom เนี่ยถึง 5 เท่าเลยทีเดียว ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะเอามาให้ดูอีกทีนึง มาเทียบให้ดูอีกทีนึงหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอกับ Full Review ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เร็วๆนี้ ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ